น้ำพริกหนุ่มกับเม็ดผักหวานลวกจ้าเพื่อนๆครั้งแรกมาเด้อเจ้าซอกกับข้าวกับป่ามากินพ่อมาเมเนอเจ้า
สวัสดีเจ้าป้าแม่พี่น้องมดกูคู่กูคนเจ้าปากกับป้าเมมแล้วเจ้าวันนี้ป้าเมจนมากินอันนี้แล้วเจ้าป้าเมนเปื่อนๆน้ำพริกหนุ่มนี่เจ้าครั้งแรกกับเม็ดผักหวานลวกเนื้อมันเปื่อน ครั้งแรกของป้าเมเลยนะคะ มีแคบหมูแล้วก็มีผักนี่ค่ะ มีอันก็ปลาเค็มทอดทอดตะกี้เจ้าเปื่อนใหม่ๆฮ้อนเลย ข้าวเหนียว มาจากบ้านเปิ้น หนึ่งกระติบ ครั้งแรกเปิ้นเห็นเปิ้นกินค่ะ มีสวนผักหวานป่าแต่ว่าบ่เคยเก็บมาลวกกินสักเจอเพื่อน ครั้งแรกที่กิน พริกหนุ่มค่ะ หันไปมากินได้ ก็เลยเอาล้อมาลวก อืม รสชาติหวานๆเพื่อน หวานๆ คล้ายๆยอดค่ะเพื่อน อร่อยเหมือนกัน เขาจะมีติดมันหน่อยๆเม็ดผักหวานป่า อืม ลวกกันนะเพื่อน ครั้งแรก บ่ฮู้เหมือนกันว่าจะเมาอ่ะ เพิ่งไปเก็บมาเมื่อกี้นี่ค่ะ เห็นเขากิน ก็เลยลองดู หวาน รสชาติออกหวานๆมันๆ อืมกับน้ำพริกหนุ่มค่ะ น้ำพริกหนุ่มแคบหมู อืม ตะกี้แผ่นดินไหวเพื่อน มันหัวไหวทั่วประเทศไทยกันน่ะ แต่ว่าลำปางเนอะแผ่นดินไหวเจ้า มีหน้าว่าสระน้ำ น้ำมันกระเพื่อมเหมือน อืม ครั้งแรก ล้ำน่ะ อืม เพิ่งเคยกิน อืม ลวกแล้วนะเพื่อนๆ อร่อย รสชาติจะออกหวานๆ ไม่ขม ไม่มีขมเลย หวาน แดดร้อน น้ำพริกหนุ่มเผ็ดขนาดเลยเหมือนกัน น้ำพริกหนุ่ม แคบหมู ลืมเอาทิชชู่มาเปิด เผ็ดค่ะน้ำพริกหนุ่มแมงดาด้วย ลำอยู่นะเพื่อนเม็ดผักหวานลวก อืม ฮ้อนๆน้ำเผ็ด อันนี้ร้อน ไม่เผ็ด อืม ป้าเมย์ หาดูลูกใหญ่ๆให้แบบ อืม เม็ดผักหวานลวก อืมอืมอร่อย อืม ข้างใน ข้างในจะมีเม็ดสีขาว อร่อย หวาน ติดมันนิดๆเพื่อน มันนิดๆ แต่ออกหวาน ซ้ำพอ เผ็ด ว่าเผ็ดเนอะ พอแล้วค่ะอิ่มละ พอแล้วเจ้าเพื่อนๆเผ็ดขนาดเลยเจ้า เม็ดผักหวานลวกล้ำอยู่นะเพื่อนๆ ป้าเมย์เห็นเขาขายกันอยู่ในแอปดำอะค่ะ เนี่ยแต่ว่าอันนี้ป้าเมย์บ่ได้ซื้อเจ้ามีอยู่ในสวนค่ะ ลองมาชิมดูครั้งแรกอร่อยโอเคอยู่สำหรับคลิปนี้ป้าเมย์ก็จะขอตัวลาก่อนนะเจ้า ขอบคุณเจ้าที่พอป้าเมย์จบคลิปไปกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีเจ้าบ๊ายบาย